นี่ช่างมาก่อน เอาแม่มึงจะถ่ายเกี่ยวกับรถ ไม่มึงไม่ถามว่าช่างอะไรวะ ไอ้เฟรมเคลียร์นี่เป็นชั่วโมง
นี่ถ้าไอ้ทำอื่นช้าแบบนี้มั่งดี
เฮ้ย ช่างตัว
ไม่ออก
เอาเรื่องเนี่ยนะ
ไปกันได้
เรื่องนี่นะ
พาไปได้นะ
สุดยอดแต่มันโยงเข้ามาได้ใจกู โคตรเอาอ่ะ เพื่อว่าสมัยวัยรุ่นแกนี่แม่เอ้ยตัวคนหนึ่งอะเนอะ
ปีละคนเลย
เออ
สุดบอกมาแล้วเรื่องบอก
สุดครับผม
เขาพูดไม่อยู่ไงเขาไม่พูดไม่อยู่เนี่ยพูดได้พูดได้พูดได้
อยู่ก็ไม่เป็นไรเรื่องผ่านมาแล้ว
เออเรื่องความเลี้ยวจะไปย้อนอดีตชักแม่น้ำทั้งห้ามาคุยได้ไหม
ไม่เรื่องผ่านมาแล้วเราไม่ใช่ได้กลับไปทำแบบเดิมนี่
ใช่
อันนี้ตัวนะอันนี้ตัว
ไอ้ โค้งนี้ที่จำได้อันนี้ที่ แต่อันบนอยู่หรือเปล่า
ไม่ แต่ต้องกลับไปเล่นรางวัล กระโดดถีบเลย ใส่ระเบิดขังด้วย
โอ้โห
พูดมา แล้วตอนซื้อทำไมที่ตรงไหนนะ
ตรงไหนนี่งาน NGO
ตรงไหนนะ แล้วใส่ตรงไหนนะ
เจอตรงไหน
นี่
หาบ้าน
เดินแค่นี้ตรงนี้
หักแล้วไอ้ภูด้วย
หาเรื่องแล้ว หาเรื่อง
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
ว้าว
ยุคใครไม่รู้อย่าวิ่งไป
ไอ้ภูยังไม่เคยเห็น มีอิน ก็ต้องมีรูแปลงสิวะ
ดูแปลงใครวะ
มึงไม่ได้โอ้ไม่ได้สี่ชิงเลยนะทุกคนนะ นี่ช่างมาก่อน
เอาแม่มึงจะถ่ายเกี่ยวกับรถ
มึงไม่ถามว่าช่างอะไรวะ จบเลยว่ะพอ
เอาช่างอะไรวะ
ช่างดุช่างเหลว ครับทุกคน
บอกเลยว่าแจ่ม
แจ่มมาก
แจ่มมาก
คิดเอานะใส่เฟรมอยู่ที่กี่ชั่วโมง4 ชั่วโมง
ประมาณ4 ชั่วโมง
โอ้ ปวดกระบาล เฮ้ยให้ดูรถดีกว่าให้ดูรถดีกว่า
นี่ทุกคนดู
คือเอาง่ายๆเลยชิ้นดำมันเปลี่ยนหมดทุกชิ้นอ่ะเนี่ยอันนี้ก็เปลี่ยนใหม่ นี่ก็เปลี่ยนใหม่นี่
นี่
ใหม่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 หมดเลย
แล้วก็มีคีบนี้ด้วยเปลี่ยนเป็นสีดำนะทุกคนเนี่ยดูคีบสีดำ
แล้วก็ฝั่งนี้นี่ นี่ก็ใหม่
คันเกียร์ใหม่
ว้าวโคตรเฟี้ยวอ่ะ ก็ประมาณนี้เนาะพี่เนาะดึกแล้วเนาะ
ใช่ ครับผม
ประมาณนี้เอ้ยนี่ปอกแฮน
โอเค
ลอตเต้
แล้วก็นี่ชิ้นดำตัวนี้ข้างเรือนไม้
ว้าวโคตรเฟี้ยวเลย
โคตรแจ่มนะครับ
ไม่แต่ทั้งหมดทั้งมวลอ่ะใส่ไม่ได้ถ้าไม่มีช่างโตยนะบอกตรงปวดหัวเลยถามช่างโตยดิ
ทำเครื่องเร็วกว่าอีก
ทำเครื่องเร็วกว่า
บอกน้องๆบอกเลยว่าถ้าใครซื้อไฟเบอร์มาให้ใส่ไม่รับใส่นะครับ
อันนี้คือไฟเบอร์เทียมนะครับทุกคน
มันใส่ยากเนาะ
แต่ยากมาก
ใส่ยากมาก
ยากจริงเลยที่ช่างโตยบอกว่า ไฟเบอร์เทียมอ่ะอย่าไปเล่นนะครับก็
สมควรแล้วแหละ
นี่แหละคือได้เจอกับตัวละได้เจอกับตัวจริงๆแล้ว ยากมากอ่ะเอาตรง
ยากจริง ถ้าเป็นของแท้ก็คือแบบว่าแค่ตบปั๊บเนี่ยมันก็เข้ากัดนะ
ใช่
แต่นี่คือ3 คน 4 คนจับกันตรงนี้
ใช่
เ
เหมือนกับนั้นเลยอ่ะเนี่ยเด็กม.6 เลยอ่ะ
นะ
บิลลี่บอกเด็กม.6 เลยอ่ะปั๊มเหมือนปั๊มเด็กม.6 เลย
โอ้แต่พอเปลี่ยนมันก็สวยเลย
สวย
สวยเลย
สวยแต่ห้ามถอด สวยแต่
ห้ามถอดเลยนะ
แต่ห้ามถอด
ห้ามถอด
ห้ามถอดห้ามถอด
ห้ามถอดเลยนะ
ห้ามมือคันเลย
ยืนยันจากปากเลยว่ายากจริง
ถ้ามือคันก็เรียบร้อยเลยกว่าจะสนิทกว่าจะลง
ใช่ครับผม
จำไว้เลยชิ้นนี้จำไว้เลย
ชิ้นนี้ยากมาก
อยาก ให้ไอ้คลิปหนึ่งมี4 ชั่วโมงแก
โอ้โห จะได้เห็นเลยนะตัวนะ
ได้เห็นได้เห็นเลย
ก็เจอปัญหาอะไรบ้างนะ
ใช่
โคตรมันอ่ะ
โอเคก็ คลิปนี้ ถือว่าบรรลุความสำเร็จนะครับต้องขอบคุณช่างโตยนะครับผม
ขอบคุณมากครับเห็นแล้วเห็นว่ารถใหม่ทำใหม่ล้อใหม่ทุกอย่างใหม่หมดจะเอาโซนซ้อนท้ายใหม่ด้วยวะเห็นไหม
ต้องจัดไหมครับน้องๆ
งานเข้า
เห็นคนถ่ายด้วยดิ
แหมคนถ่ายนี่กัดฟัน
โอเคแล้วก็อีกคนนึงก็ต้องขอบคุณพี่เบลเกิดด้วยแน่ที่ช่วยโอ้โห
ขอบคุณครับ โอ้ยนั่งกินขนมชิวใช่
ไม่ตั้งแต่แกะเลยนะ
เออ
แกะยันประกอบโอ้โห
โอ้แต่เมื่อก่อนก็ไม่กล้าแกะหรอ
ยาก แต่
มีประวัติเฟรมแตกอยู่
ถ้าคนเดียวนี่น่าจะล่อ5 ชั่วโมง
โอ้โหผมว่าได้เกินว่ะ
5-6 ชั่วโมง
ให้ทั้งคืนเลยทั้งคืนเลย
เกิน ผมให้ทั้ง2 วันเอา
ทั้งคืนเลย
ค่าชุดไฟที่เมื่อกี้ที่ช่างตัวทำนั่นมึงก็ไม่รู้หรอก
โอ้ยากไหม
นั่นแหละนั่นแหละนี่เขาเรียกว่าประสบการณ์นะครับผมแต่ว่าไม่หาเล่นอีกแล้วนะเฟรมแบบนี้
ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วเดี๋ยวต่อไปน่าจะแท้ของแท้แล้ว
ของแท้ละ ของแท้ดีกว่า นิดหน่อยเกือบหมื่น พัน
7-8,000
7-8 พัน
7,000
7-8,000เอง
เอง ก็ทำเสียงสูง7-8 พันเอง โอเคฝากไว้ด้วยแล้วกันน้องสนิมเนาะโอเค
โอเค ครับผม โอเคคลิปนี้ก็
ขอบคุณมากครับ
ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ติดตามชมคลิปนี้นะฮะก็ขอบคุณจริงๆนะขอบคุณมากๆครับผมกดไลค์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ
เฮ้ยดูดิบินโอ้โหยังไม่ขี่เลยโอ้โหโดดจากม้าโอ้โหโอ้โห รถมันแรงรถมันแรงรถมันแรง
โอ้ย โอเคก็ขอสวัสดีครับบ๊ายบาย
So you're still thinking of me, just like I know you should. I cannot give you everything, you know I wish I could. I'm so high at some.